พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเบิ่งต้นอะโวคาโดเด้อจ้าพี่น้อง เฮาสิพามาเบิ่งต้นอะโวคาโด ต้นไม้ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่คนกำลังนิยมฮิตในการปลูกเนาะจ้า ในขณะนี้เนาะ มาควบคู่กันกับอินทผลัมเลยจ้า นี่จ้า พี่น้อง เขาก็ปลูกเรียงรายกันไปพุ้นเนาะ พุ้นจนสุดแดนพุ้น มีแต่อะโวคาโดเด้พี่น้องเอ้ย พุ้น ปลูกเรียงรายกันไปเลยเนาะจ้า บักอะโวคาโดเด้อจ้า ส่วนมากนี่ก็สิเป็นผลไม้ของฝรั่งเนาะ ที่เขานิยมกิน เอามาผ่าออกแล้วก็ควานเอาเม็ดออก แล้วเขาก็สิใช้ช้อนกันขูดกิน แคะกินคือบักแตงโมเนาะจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาสินิยมเอามาเฮ็ดอันนั้นเด้ เฮ็ดเป็นอัน คล้ายๆว่าเป็นอัน อิหยังก่อล่ะเขาเอิ้น เป็นแยม แยมกินกับขนมปัง ท่าน จักเขาเอิ้นว่าอิหยังก็จำบ่ได้ ลืมแล้วล่ะ ฝรั่งเขาพาเฮ็ดอยู่เนาะ เอามาบด บด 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 บดใส่พวกหอมซอย พวกอิหยัง โอ้ย หลายอย่าง เป็นพวกหอม พวกผักอิหยังฝรั่งนี่ล่ะ เอามาเฮ็ดเป็นอัน เพื่อที่สิเอากินกับขนมปังอิหยังนี่เนาะ มันก็สิออกเลี่ยนๆแหน่จักหน่อย มีกลิ่นหอมกลิ่นหยังนี่จ้า อะโวคาโดเด้อจ้า ต้นไม้ผลไม้ยอดฮิตกำลังฮิตในขณะนี้ เฮาก็สิพามาเบิ่งป่าข้าวยามแลงๆจ้า พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาป่าข้าวอีกคือเก่าจ้า นี่จ้า พี่น้อง ท้องไร่ท้องนาเขียว เบิ่งต้นหญ้า โอ้ย คันแม่นคือซังบ่มีงัวคือแต่กี้เนาะ นี่ สิเกี่ยว สิเอามาปล่อยเลี้ยง กินอยู่หม่องนี้ก็ท้องแตกพุ้น พอดีพุ้นล่ะ บ่ต้องได้ไปเลี้ยงอื่นเลี้ยงไกลดอกนี่ แต่อยู่เฉพาะบริเวณนี้ก็หลายเนาะ หญ้า พุ้น ป่าข้าวป่าหยังงามเขียวขจีพี่น้อง กำลังได้น้ำพุ้นจ้า จักหน่อยเดี๋ยวฝนเร่งลงมานี่ แมงดาก็ออกไข่ แมงดาก็สิมาไข่อยู่นำกกข้าวกกไม้อยู่นำในนานี่แหละเนาะพี่น้อง แมงดา หอม โตฉุนมันก็สิมีราคาแพงจักหน่อย ส่วนมากผู้เฒ่าหรือว่ารุ่นแม่ รุ่นป้า รุ่นหยังแต่กี้นี่ก็สิเอาไปใส่อันนี้เด้พี่น้อง มักเอาไปดองในขวดน้ำปลากาหน่อไม้เห็นไหม แล้วก็ซาวข้าวสวยฮ้อนๆกินแซ่บ พุ้นมีแต่ป่าข้าวป่าหยังอุดมสมบูรณ์ โอ้ย สะออน สะออน มีนา มีหยังเฮ็ดก็คือสิดีเนาะ เบิ่งเปียงพุ้น โอ้ย พุ้น ความสุขบ้านๆจ้า พี่น้อง พุ้น อันคือโคกป่าเห็ด แต่ว่าเห็นอันเขาไปเก็บเห็ด เห็ดออกแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวมันมื้ออื่นสิลองขึ้นไปหาเบิ่งอยู่ดอกจ้าพี่น้อง ไปหาเห็ดนำกันมื้ออื่น หาได้เห็ดได้หน่อโจดมาแกงเนาะนี่ เดี๋ยวรอให้ฝนเร่งนี่ก็สิมีพวกผักวอกผักแว่นนี่หยังเกิดขึ้นหลายเนาะ อยู่ในนี่พี่น้องจ๋านี่ ก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศบ้านๆ ก็บ่อยากให้ทุกคนซีเรียสกับ โรคร้ายโรคโควิดหยังเนาะจ้าพี่น้อง มันก็กลายเป็นระบาดไปแล้ว ก็บ่ต้องไปอิหยังมัน ก็มาเบิ่งบรรยากาศท้องท่งท้องนากับทัดดาวสาวบ้านนาให้สบายใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆให้ฮอดปอด บรรยากาศบ้านเฮานี่สูดเอาให้เต็มๆเลยจ้ะนี่พี่น้อง เบิ่งพุ้น เบิ่งสิให้ฟังเสียงกบเสียงเขียดเด้อจ้ะ พี่น้องได้ยินบ่เสียงกบเสียงเขียดจ้า มีเสียงนกเสียงหยัง หันละเงินคนขี่รถผ่านไปผ่านมาบ่ฮู้ว่าทัดดาวมาถ่ายอั่นวิดีโอถ่ายคลิปก็สิว่า เอ้า อั่นมานั่งเฮ็ดหยัง มานั่งอั่นถ่ายนั่งหยังบ่อยู่หม้องนี้ ก็สิว่าไปอีกเนาะพี่น้อง โอ้ยเว้าแล้วก็สะออนหญ้าคักเด้เนาะ เบิ่งงามคักงามแน่ ผู้ใดอั่นเห็นก็มาอั่นรับชมรับเบิ่งอยู่ในคลิปที่อยู่ไกลๆบ้านนำทัดดาวก็มาเกี่ยวไปให้งัวให้ควายกินเด้อจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังดอกนี่จ้ะพี่น้องนี่ ต้นข้าวต้นกา งามคักงามแน่พู้นบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายมากมาย ความสุขของคนบ้านเฮาเนาะ หาใส่กบใส่เขียด พอได้แล้วแลงไปเบิ่งสะดอกสะเดา ต้นสะดอกสะเดาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงก็สิพาย่าง ห่างเดียวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เว้าลิ้นรัวพันกันแล้วล่ะ ในเสียงลมเสียงหยังอันนี้ก็ต้นบักมี่เนาะจ้า นี่จ้า นี่เฮาก็สิมาถ่ายให้เบิ่งกันจั่งซี้ล่ะจ้า พี่น้องนี่ต้นบักเขียบต้นหยังเนาะ ไร่นี่ก็แต่ก่อนนี่สิน้ำหลาย ปลูกนี่บ่มีทางว่าสิบ่ได้กินเด้อจ้าพี่น้องได้กินดีตลอดเลยนาที่นี่แปลงนี่นาไร่นี่พี่น้อง นี่อุดมสมบูรณ์ดี นี่ก็สิบ่มีหยังดอกเนาะพี่น้องก็เป็นบรรยากาศบ้านๆของเรานี่แหละจ้าพี่น้องก็บ่ได้ว่าสิอิหยังก็มาเบิ่งพามาเบิ่งโคกหนองนาโมเดลมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งหญ้าเบิ่งหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องห่าลางคนที่แบบว่ากำลังเครียดๆพี่น้องเรากำลังเครียดๆก็เข้ามาเบิ่งก็อาจสิแบบว่า หายเครียดหายหยังได้บรรเทาไปพร้อนบ่ได้คิดหลายเรื่องโควิดเรื่องโรคร้ายโรคหยังไปจั่งซี้เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก่อนที่สิจากกันไปเด้อจ้าพี่น้องก็จะลืมเด้อจ้าก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวน้องใหม่เนี่ยเด้อจ้าเป็นช่องน้องใหม่เด้อจ้าทัดดาวสาวบ้านนาจั่งใดก็ฝาก ขอเป็น ให้ทุกคนนี่ ได้แบบว่า ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องทัดดาว สาวบ้านนาแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละจ้า เกิดมาหลายปีชีวิตข่อยนี่ผ่านมาหลายหลาก สุขทุกข์ทนเหนื่อยหนักผ่านอุปสรรคบ่เคยท้อถอย จากเมืองสุรินทร์ถิ่นเกิดด้วยใจเกินร้อย ทำงานจนว่าฉันจอยชีวิตน้อยๆของโสรยา แต่ก่อนนั้นนะฝันว่าอยากเป็นหมอลำ คู่พระเอกใส่ชุดงามงามออกมาลำอยู่หน้าเวที บ่คิดเลยว่าฝันนั้นสิจริงอีหลี อำมาราพรเขาดันเต็มที่ได้ขึ้นเวทีหนึ่งเพชร เมืองชัย ดีใจคักหลายเหลือล้น ดีใจคักหลายเหลือล้น พี่น้องทุกคนได้ฟ้อนได้ม่วน เต้นนำกันให้สนุกครบถ้วนชวนให้ใจคะนิ่งติงลิงติงกะลิงติงลิงติงติงลิงติงกะลิงติงลิงติงทั้งชายทั้งหญิงเข้ามาฟ้อน กะเทยพร้อม ฉันไม่สวยไม่รวยแต่มีแบงค์พัน คำพูดสั้นๆของฉันนั้นจำได้ไหม เป็นเอกลักษณ์ไปแล้วของกระเทยไทย จะมีบ้างไหมชายที่จริงใจกับโสรยา มามามาพวกเรามาร่วมร้องบรรเลง โสรยามาเองมอบบทเพลงจากใจนี้นะ พี่น้องทุกชมรมเรามาร่วมสนุกเฮฮา ฝากเสียงของโสรยาไว้ในอ้อมใจแฟนแฟน ฝากเสียงของโสรยาไว้ในอ้อมใจแฟนแฟน ยังเหนียวแน่นนะทุกทอแดนนะแฟนยังมันแก่น ยังเหนียวแน่นนะทุกทอแดนนะแฟนยังมันแก่นม่วนสุดแสนลุกขึ้นฟ้อนลำย้อนอ่อนแขน มิตรหมอแคนขอให้มีความสุข หมดความทุกข์ให้ใจให้เศร้าหมอลำสำเทาสิพาฟ้อน โสรยาขอวอนสะออนเด โสรยาขอวอนสะออน เด พี่น้องพบกันคลิปหน้าได้จ้า จะลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในด้วยจ้า พี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า